รายการ SAVE HOUSE เหมาะสำหรับผู้มีอายุ 13 หรือไม่ก็ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ แต่ถ้ารู้ตัวว่าอายุมากกว่า2อันนี้ กดดูไปเถอะไม่มีใครรู้หรอก
ซ้ายมือ อะไรวะ
อะไรวะ วนบอกกันดีกว่า
อะไรนะ
อ้าว
เออสาระนั่นแหละ ได้อามไม่หลอนชิบหายเลย
ไม่ขับแล้ว
ฮะ ไม่ขับแล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปเล่าที่เต็นท์แล้วกัน
ไม่เล่าได้ไหม
เต็นท์ไปเต็นท์ก่อน
ปากดีทุก
ถึงที่พักเราก่อนค่อยว่ากัน
เอาไงย้ายขนมทุกอย่างไปที่พักแล้วเล่าดีกว่า
เนาะ
ไปถ้างั้น
ศาลาไม่เข้าใช่ไหม
ถ่ายเข้าไว้ถ่ายไว้เฉย
มันมืดอ่ะ
งั้นไปเลย
อ้าวเปิดไฟฉาย
เราปูโตหมี
ตัวหมีเจออะไรครับ
สวัสดีครับพบกับรายการเจอมาแล้วครับรายการแรกและรายการเดียวที่เอาเรื่องของชาวบ้านในพูดในแบบ
ของเราเองใช่
ครับวันนี้ครับเราอยู่ในนะครับ งานนะครับราตรีสีเขียวนะครับช่อแก้วนะครับของคณะครุศาสตร์นะครับซึ่งนะครับบรรยากาศเล่างานในคนคุ้มค่าเต็มไปหมดนะครับ โอ้โหดู
ที่นั่งเลยครับ
นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูติดตามบรรยากาศรอบงานของวันนี้กันนะครับว่ามันจะมันแค่ไหน
ขอต้อนรับเข้าสู่ Safe House ซีซั่น 2 ตอนที่ 7 และต่อไปนี้ขอเชิญพบกับ 2 พิธีกรสุดวิกลจริตหน้าตาดีเป็นพิเศษขวัญใจแม่ค้าข้าวแกงและไก่ทอดวิหกชูเกียรติและอาร์ตี้แมวน้ำฟีเวอร์
6 ชั่วโมงก่อน
อเมริกาได้เป็นแก่มาเนี่ย โอเคสเปกา เอกา เอกเซโก ตับริกาปะ โอเคสเปกา เอกสเกบะ เอ มาเนกา ตัปตโกเอโก วะ เอกา อีปักโลดา ปักโลดา ได้กำไรเลย
ทำเพื่ออะไรกันวะ
คุณรู้สึกดีไหมครับ ที่ลันลาไปวัน
ผมไม่ได้เป็นผู้ชายละลาครับ ผมแค่คนรักจริงไม่ยังไม่เจอสักทีฮะจริงจังแน่นอนครับ ถ้าคนนั้นจริงจังกับผม ผมไม่ได้ละลาครับ
เต็มเต็มแล้วล่ะ
เอาลง
สวัสดีนักศึกษาคณะครุศาสตร์ทุกคน กระผมนายสุรชัยธงชัย เปิดการแข่งขันกีฬา ประจำปีการศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์การจัดการแข่งขันดังนี้
1 2 3 4 5 6
ขอกราบเรียนเชิญครับ
1, 2, 3, 4.
เป็นไงบ้าง บอกว่านายแบบกูหลอกกว่า รอกูแต่งบ้างสิกรีดทั้งหอ กินไล่จ้ะกินไล่มันนะพอ เออกินไล่กูเลยไล่ตบเลย นะก็ดูไอโอครับไอโอแม่งโวยวายครับ แม่งครับ มันยังไม่ตายครับมันโวยวายครับ แม่งโวยวายครับแม่งจะประท้วงครับ ดูครับมันโวยวายครับ ดูนะครับ อนาคตนายกสโมครับคุณจะเลือกคนแบบนี้มาปกครองคุณเหรอนะครับ สกู๊ปวันนี้นะครับ อ๋อดูมันนะครับ มันนั่งลงแล้วครับมันยังไม่นั่งนะครับ ใครก็ได้ครับเอารองเท้าแอดด้าไปตบมันทีนะครับ ครับช่วงนี้นะครับ SAVE HOUSE เรานะครับก็สนับสนุนนะครับในการศึกษาเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะครับก็ขอมอบทุนการศึกษา 1,000 บาทให้กับเด็กเรียนดีของเราครับ
จะพูดเธอก็พูดอย่างไม่คิดรู้ไหมว่าหนึ่งชีวิตคนไทยต้องเกิดปัญหา
ลงไป
อีหยังล่ะ
ลงไปเลย
บอดี้ตัวจริงบอดี้ตัวจริง โอ้ไม่
เอาให้เป็นระบบระเบียบครับ เอาให้เป็นระบบระเบียบร้องก็ร้องจริงๆครับอันนี้ไม่ใช่คาราโอเกะนะ เริ่มใหม่นะอย่าให้มีอย่างนี้ เอาไปฝังโอบามามึงลงไปเลย มึงลงน้ำไปเลย ลงน้ำไป ขึ้นมาท่องอาขยานชิบหาย อาร์ตเพลงต่อไปเลยเพลงต่อไปเลยคนอื่นเลย
เห็นเหมือนผู้หญิงใส่สายเดี่ยวนะครับ
จริงดิ
ยืน
ตรงไหนอะ
เลยศาลา
ที่เราจอดนะ
ศาลาที่มึงว่าสว่างไปอะแหละ
เป็นผู้หญิงอย่างที่ พี่หกว่า วันนั้นรู้สึกว่า จะโดนรถชนมีคนนั่งอยู่ ที่ชี้ไป
มีคนมานั่งฟังเราอยู่
เฮ้ย
เรียกตู้
ไอ้เหี้ย
ผม
มาไงอ่ะ
ไปข้างนอกกันดีกว่า
มันเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย